สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่ เจ็ด ถนนเฉลิมราชพาดวารี ตำบลป่าเส้า อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ให้บริการการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การศึกษาขั้นพื้นฐานครอบคลุมพื้นที่ ห้า อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอลับแล อำเภอตรอน อำเภอทองแสนขัน และอำเภอพิชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง มีผู้บริหารและบุคลากรส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาประจำเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน แปดสิบเอ็ด คน มีผู้อำนวยการกลุ่มต่างๆจำนวน สิบ คน โดยมีท่านมงคลรุณธาตุดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง และมีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน สาม ท่าน มีรูปแบบการบริหารองค์กรแห่งคุณภาพ ภายใต้ ยู ที ดี วัน Model ที่หนุนเสริมประสิทธิภาพการบริหารราชการ ของสำนักงานเขตพื้นที่ให้เป็นไปตามเป้าหมายแห่งการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งที่มีจุดเน้นดังนี้ หน้าสวย หลังสวน สุขลักษณะ สักสวย กล้วยงาม โดยขับเคลื่อนอย่างมีคุณภาพพร้อมเพรียงกัน มุ่งสู่การจัดการให้โรงเรียนน่าอยู่ เรียนรู้อย่างมีความสุข
หนึ่งจุดหนึ่ง นโยบาย จุดเน้นการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง กำหนดยุทธศาสตร์ที่มีความสอดคล้องกับการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีวิธีการและเครื่องมือการทำงานที่ชัดเจน โดยบุคลากรและเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอก ยึดหลักการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ ร่วมพัฒนา ร่วมกันแก้ปัญหาจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยกำหนดพันธกิจและเป้าประสงค์ ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้เรียนรู้ตามศักยภาพ เป็นคนเก่ง คนดี มีทักษะ มีสุขภาพดี สำนึกในความเป็นไทย ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และห่างไกลยาเสพติด มีความมุ่งหวังในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เพื่อนักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้องคุ้มครองอย่างรอบด้าน ด้วยกระบวนการที่ถูกต้อง เหมาะสมและทันเหตุการณ์ ภายใต้รูปแบบ สพปอตหนึ่งโมเดล กำหนดแนวทางตามนโยบายที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ความปลอดภัย การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างชัดเจน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นกรอบและแนวทางในการบริหารและจัดการศึกษาในช่วงระยะเวลา สี่ ปี มีการวิเคราะห์องค์กร สวอต การกำหนดวิสัยทัศน์ การค้นหาอุปสรรคและปัญหาในการดำเนินงาน ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ความต้องการพัฒนาการศึกษาของท้องถิ่น เพื่อการนำสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง สาม ปีย้อนหลังที่เกิดความยั่งยืนในการพัฒนา เห็นได้จากผลการติดตาม ประเมินผล การบริหาร และจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตัวชี้วัดตามแผนปฏิบัติราชการ ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบสี่ สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน และการแนะแนวที่มีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงานระดับดีเยี่ยม ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ร้อยละของผู้เรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริม สนับสนุน ในการสร้างภูมิคุ้มกัน พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง และภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในทุกรูปแบบ ผลการดำเนินงานระดับดีมาก โครงสร้างการบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งมีความชัดเจนโดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มอบหมายกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษากำกับติดตามการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนจัดตั้งเครือข่ายกลุ่มโรงเรียน จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองความปลอดภัยของนักเรียนจัดตั้งศูนย์คุ้มครองและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และแต่งตั้งคณะกรรมการดูแลศูนย์คุ้มครองและดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องการนำนักเรียนที่เสี่ยงหลุดออกจากระบบกลับเข้าสู่ระบบการเรียนรู้ในระบบ การเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนจัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในแผนปฏิบัติการ มีแผนงานรองรับที่ชัดเจน ดำเนินการตามกระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและจัดทำคู่มือแนวการปฏิบัติ หนึ่งจุดสอง มีข้อมูลสารสนเทศสถานศึกษาในสังกัดในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาในทุกมิติครอบคลุมทุกสถานศึกษาโดยใช้ระบบสารสนเทศประกอบการดำเนินงานได้แก่ระบบติดตามเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งของประชากรในเขตพื้นที่บริการ อี มี ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ซี ซี ที ระบบบริหารจัดการข้อมูลโรงเรียนเรียนรวม เซต ระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา คาทาซิสเต็ม ระบบรายงานผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน อาหารเสริมนมโรงเรียน School Lunch System ระบบมาตรฐานความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียน และระบบ School Health Hero มีข้อมูลสารสนเทศ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการจัดเก็บและปรับปรุงข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน พร้อมใช้ สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวง หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีสารสนเทศ ผลการดำเนินงาน โดยคัดกรองและจำแนกนักเรียนตามกลุ่ม ครบทุกสถานศึกษา กำหนดนโยบายให้สถานศึกษา จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ อบรม จัดตั้งกลุ่มเครือข่ายการดำเนินงาน เพื่อกำกับติดตาม ดูแลช่วยเหลือ แก้ไขปัญหา กรณีระบบไม่สามารถใช้งานได้ เพื่อให้สถานศึกษาสามารถนำมาใช้ประกอบการดำเนินงาน แก้ไขปัญหา คุ้มครองช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างรวดเร็ว ทันท่วงที ส่งเสริมให้สถานศึกษาประเมินพฤติกรรมนักเรียน โดยใช้แบบประเมิน หรือแบบสังเกตพฤติกรรม ที่สอดคล้องกับสถานการณ์ และบริบทของนักเรียนในสถานศึกษา เช่น แบบสังเกตอาการ เก้า เอส เอส ดี คิว แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ แบบประเมินความเครียด แบบสัมภาษณ์ และสรุปผลการคัดกรองเป็นรายบุคคล และภาพรวมของสถานศึกษา แก้ไขปัญหาและส่งต่อ นำข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา มาใช้ในการบริหารจัดการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยวิเคราะห์ปัญหา วางแผน และสังเคราะห์วิธีการในการส่งเสริมพัฒนา หรือแก้ไขปัญหา ส่งต่อข้อมูล ให้โปรแกรมอื่น เช่น นำข้อมูลเด็กออกกลางคัน เด็กด้อยโอกาส มาใช้ติดตามตัวเด็กตกหล่นออกกลางคัน ให้ได้รับการศึกษา เสริมสร้าง
การดำเนินงานตามขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงานโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา ตามองค์ประกอบระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน โดยประยุกต์ใช้วงจรการควบคุมคุณภาพ พี ดี ซี เอ Cycle ขั้นวางแผน Plan การวิเคราะห์ สวอต สภาพปัจจุบัน ปัญหา และศักยภาพของสถานศึกษา การจัดทำโครงการที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี การสร้างและประสานความร่วมมือเครือข่ายจากทุกภาคส่วน ในการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน การกำหนดนโยบายสู่การปฏิบัติในระดับสถานศึกษา ปรับลดปริมาณของนโยบายที่ซ้ำซ้อนลง เพิ่มความชัดเจนต่อการปฏิบัติ ขั้นดำเนินงาน ดู ดำเนินงานตามแผน จัดทำประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย ประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดแนวทางและขั้นตอนการดำเนินงานในแต่ละปี ประชุมแนวการดำเนินงานให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ส่งเสริมคุณภาพการบริหารจัดการ และการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง บูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง โดยมีกลยุทธ์การดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย ขั้นตรวจสอบ เช็ค มีการประเมินตนเองตามเกณฑ์การประเมิน และขั้นการแก้ไขปรับปรุง Action สถานศึกษาในสังกัดทุกสถานศึกษาประเมินตนเอง และนำผลการประเมินปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ทุกปีการศึกษา มีการสรุป รายงานผลการดำเนินงานทุกปีการศึกษา และนำผลไปปรับปรุงพัฒนาและเผยแพร่วิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice เผยแพร่ต่อสาธารณชน มีการสรุปและรายงานผลดำเนินงานด้วยระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานส่งเสริมด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการดำเนินงานแผนงานโครงการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา สามป สอดคล้องกับ สี่ กลุ่มภัย โดยมีเป้าหมายคือ นักเรียน ครู และบุคลากรทุกคนในสังกัด ได้รับการป้องกัน การปลูกฝัง และการปราบปราม เพื่อลดความเสี่ยงและผลกระทบจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ ซึ่งมีการกำหนดแนวทางร่วมกันกับสถานศึกษาในสังกัด ในการขับเคลื่อนด้านความปลอดภัยอย่างเป็นรูปธรรมได้แก่ การป้องกัน แจ้งแนวทางและมาตรการความปลอดภัย ส่งเสริมให้สถานศึกษามีการประเมินความเสี่ยงและจัดลำดับความเสี่ยงภัยที่เกิดขึ้นกับนักเรียน การจัดทำแผนเผชิญเหตุให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา จัดช่องทางในการสื่อสารระหว่างผู้ปฏิบัติงานความปลอดภัยของสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่ การปลูกฝัง การอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรออนไลน์ การประชาสัมพันธ์องค์ความรู้ เรื่องความปลอดภัย ภัยคุกคาม วิธีการดูแลตนเองที่เท่าทันเหตุการณ์ การปราบปราม คณะกรรมการศูนย์ความปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง ประชุมและเผยแพร่แนวทางการเผชิญเหตุ ช่องทางการรับแจ้งเหตุ และการระงับเหตุ ผ่านระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center หรือไลน์กลุ่มครูผู้รับผิดชอบงานความปลอดภัย การแก้ไขฟื้นฟูช่วยเหลือ การประเมินปัญหาและรายงานผู้บังคับบัญชา การติดตามสถานการณ์ การลงพื้นที่เพื่อให้เกิดความรวดเร็วและทันท่วงที รวมทั้งการประสานความร่วมมือภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ในการคุ้มครองความปลอดภัยและพิทักษ์สิทธิ ส่งเสริมการจัดทำแผนเผชิญเหตุความปลอดภัย สถานศึกษาให้ครอบคลุมภัยที่เกิดขึ้นหรืออาจเกิดขึ้น ทั้งก่อนเกิดเหตุ ระหว่างเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ กำชับและติดตามการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ เพื่อลดระดับความรุนแรง ระงับเหตุการณ์ หรือแก้ไขปัญหา เมื่อเกิดความไม่ปลอดภัย และมีการสรุปและรายงานผลดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานเสริมสร้างทักษะชีวิต มีการดำเนินงานเสริมสร้างทักษะชีวิต สี่ องค์ประกอบคือ การจัดอบรม กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต รู้คิด รู้ทัน ป้องกันยาเสพติด และภัยทางสังคม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การลงพื้นที่ขับเคลื่อนการใช้สื่อการรับรู้เพื่อป้องกันยาเสพติดในครอบครัว ด้วยองค์ความรู้เพื่อพัฒนาทักษะสมอง Exclusive Function สื่อนิทานเสียง อุ่นไอรัก และอินโฟกราฟิกอื่นๆ และนักจิตวิทยา ลงพื้นที่สร้างทักษะความเข้มแข็งทางใจ การช่วยเหลือประคับประคองและเพิ่มทักษะในการจัดการปัญหา จัดการอารมณ์ และทักษะอื่น การเผยแพร่องค์ความรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ มีการนำผลการดำเนินงานตามแผนงาน โครงการเสริมสร้างทักษะชีวิต ไปพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน มีความรู้ ทักษะ สามารถนำไปพัฒนาตนเอง มีการเพิ่มศักยภาพในการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีทักษะชีวิตในการป้องกันภัยทางสังคมทุกรูปแบบ การดำเนินงานคุ้มครองนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง ดำเนินแผนงานและโครงการที่คำนึงถึงการคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน ทั้งโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็ง เสริมสร้างความปลอดภัยเพื่อรับมือภัยคุกคามทุกรูปแบบ มีการทบทวนและถอดบทเรียนการดำเนินงานคุ้มครองนักเรียนในแต่ละปี ทำความเข้าใจและวิเคราะห์ปัญหา เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาวิธีการส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษา ให้มีองค์ความรู้และทักษะในการคุ้มครองดูแลนักเรียน ให้สอดคล้องกับความต้องการของครู ผู้รับผิดชอบ จากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และสรุปรายงานผลการดำเนินงานการคุ้มครองนักเรียน การส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม สนับสนุนส่งเสริมการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ทั้งออนไลน์และออนไซต์ ได้แก่การลงพื้นที่เยี่ยมชมให้กำลังใจ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สถานศึกษา ที่มีการดูแลนักเรียนทั่วถึงต่อเนื่อง จัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทบทวนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัย ภายในเครือข่ายสถานศึกษาในแต่ละอำเภอ ประชุมชี้แจงแนวทางและนโยบายที่เกี่ยวข้อง ในการประชุมผู้บริหารประจำเดือน การจัดกิจกรรม การมอบรางวัลเชิดชูเกียรติสถานศึกษา ที่ส่งผลงานเข้ารับการประเมินระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และครูต้นแบบทักษะชีวิตเป็นประจำทุกปี การดำเนินการพัฒนาผู้บริหาร ครู และผู้รับผิดชอบ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พัฒนาผู้บริหารและครูต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา อบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็ง การดูแลช่วยเหลือนักเรียน และคุ้มครองนักเรียน การอบรมการใช้งานระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน การอบรมทบทวนความรู้นักจิตวิทยาในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประชุมชี้แจงระบบมาตรฐานความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center และการอบรมเชิงปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตเด็กวัยเรียน วัยรุ่น การส่งเสริมให้สถานศึกษาดำเนินการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาเรื่อง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดการพัฒนาความรู้ ทักษะของครูและบุคลากรในการช่วยเหลือนักเรียน ทำความเข้าใจนักเรียนเป็นรายคน ประเมิน การคัดกรองเบื้องต้น การส่งเสริมพัฒนาและการช่วยเหลือแก้ปัญหาเด็กในแต่ละกลุ่มและส่งต่อ รวมถึงภัยรูปแบบต่างๆ มีการเผยแพร่ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้สถานศึกษา มีแนวทางในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนทางเพจ เฟซบุ๊ก การนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีแผนและเครื่องมือในการนิเทศ กำกับติดตามการดำเนินงาน โดยให้บุคลากรในสังกัดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจ และติดตามการเตรียมความพร้อมตามมาตรการในวันแรกของการเปิดภาคเรียนการศึกษาทุกปี ศึกษานิเทศ ลงพื้นที่นิเทศ ติดตามสถานศึกษาประจำเครือข่ายอย่างน้อย ภาคเรียนละสองครั้ง บุคลากรกลุ่มส่งเสริม มีแผนการนิเทศ ติดตาม สนับสนุน และให้กำลังใจสถานศึกษา ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือ และคุ้มครองความปลอดภัยของนักเรียน มาตรการด้านความปลอดภัย ด้านโอกาสและความเสมอภาคด้านการศึกษา การส่งเสริมให้สถานศึกษา ดำเนินการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาเรื่อง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัด ผู้บริหารสถานศึกษา ดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเอง ในเรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ในสถานศึกษาจนมีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ได้แก่ โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการสุขภาพนักเรียน ด้านการส่งเสริมสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การคัดเลือกผลการปฏิบัติกิจกรรม ผู้พิทักษ์อนามัยวัยเรียน วัยรุ่น ก้าวไกล รอบรู้ใส่ใจสุขภาพ ปลอดภัยโรคโควิด สิบเก้า และมีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ทางเพจ Facebook สำนักงานเขตพื้นที่กลุ่มไลน์ผู้บริหาร จดหมายข่าว หรือการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาประจำเดือน เป็นต้น
ประเด็นที่สาม การมีส่วนร่วมดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาของภาคีเครือข่าย สามจุดหนึ่ง การสร้างภาคีเครือข่ายระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาที่มีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง ส่งเสริมสถานศึกษาในสังกัดในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครอบคลุมทุกกลุ่มนักเรียน โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมและทิศทางเดียวกัน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กร หรือนิติบุคคล และภาคประชาสังคม ได้แก่ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์ บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุตรดิตถ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์สุขภาพจิต สถานีตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุตรดิตถ์ กรมการปกครอง สำนักงานแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์ วิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิค ที่ว่าการอำเภอ องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล ศูนย์การศึกษาพิเศษ กองทุนช่วยเหลือนักเรียนด้อยโอกาส และสำนักงานลูกเสือจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นต้น
ประเด็นที่สี่ ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย สี่จุดหนึ่ง ผลที่ปรากฏกับนักเรียน นักเรียนเข้าใจและตระหนักรู้ นักเรียนมีความเข้าใจและตระหนักรู้ในตนเอง เข้าใจและเห็นใจผู้อื่น มีทักษะในการจัดการอารมณ์ มีวิจารณญาณในการคิดและตัดสินใจอย่างสร้างสรรค์ สามารถจัดการแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสม และมีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นมากขึ้น ช่วยลดโอกาสเกิดพฤติกรรมเสี่ยงหรือปัญหาอื่นๆในอนาคต จากการเข้ารับการอบรมพัฒนาทักษะชีวิต การลงพื้นที่ให้การส่งเสริมช่วยเหลือ ปกป้องคุ้มครองและเผยแพร่องค์ความรู้อย่างทั่วถึงและตรงตามสภาพปัญหา ได้แก่นักเรียนกลุ่มปกติ มีการเยี่ยมบ้านคัดกรองให้การพัฒนาและส่งเสริมทั้งองค์ความรู้และวิชาการ ตลอดจนทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่วนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้รับการคัดกรองและจัดทำข้อมูลพฤติกรรมเสี่ยง พฤติกรรมที่มีปัญหาต้องการความช่วยเหลือโดยนักจิตวิทยาโรงเรียน โดยนักจิตวิทยาโรงเรียน ได้ลงพื้นที่ประเมินและวิเคราะห์ปัญหาร่วมกับสถานศึกษา รวมถึงติดตามผลการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ส่วนนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหาได้รับการคัดกรอง ประเมินความเสี่ยง หากพบความต้องการช่วยเหลือเร่งด่วน ส่งต่อนักเรียนไปยังทีมสหวิชาชีพทันทีเพื่อลดความรุนแรง โดยนักจิตวิทยาโรงเรียนร่วมวิเคราะห์และวางแผนช่วยเหลือปรับพฤติกรรม รวมถึงให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ตลอดจนมีกระบวนการส่งต่อและติดตามช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องใกล้ชิด นักเรียนได้รับการยกย่องชมเชยและได้รับรางวัลที่เกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา นักเรียนได้รับโอกาสและความเสมอภาคในการศึกษาจนจบหลักสูตร ตลอดจนได้รับการดูแลตั้งแต่รับนักเรียนระหว่างเรียน จนจบหลักสูตร เพื่อป้องกันเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน มีการแก้ไขการขาดโอกาสทางการศึกษาของนักเรียนยากจน หรือด้อยโอกาสทางการศึกษา หรือนักเรียนที่อยู่ในสภาวะวิกฤต ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น